สวัสดีจ้า พี่ๆเพื่อนๆ และน้องๆที่น่ารักทุกคนนะคะ ใครรู้จักบ้างคะว่านี่คือดอกอะไร เป็นพวงๆแบบนี้เลยจ้ะ เขาได้แห้งและก็ พร้อมที่จะให้เรา เก็บเมล็ดขยายพันธุ์แล้วนะคะ ถ้าเราไม่เก็บเขาก็จะร่วงมาทีละดอกแบบนี้นะคะ ร่วงแล้วก็ปลิวไปตามลมค่ะ ปลิวไปตามอากาศ ปล่อยความคิดถึง ปลิวไปในอากาศ เพลงก็ต้องมา แม่น้อยจะขอใส่ถุงดำมาไว้นะคะ คิดถึงใจจะขาด ได้แค่นี้แหละค่ะ หมายถึงเพลงนะคะ ได้แค่นี้ <laughs> ใครร้องต่อได้ก็ มาร้องให้แม่น้อยฟังหน่อยจ้า กดลงไปหนึ่งดอก สองดอก สามดอก ฝากเป็นเพลงนี้ลอยล่องลมไป ฉัน รักเธอ โลกไหน ร้องไม่เป็นจ้า ถ้าวิมานดินน่ะได้อยู่ คือวิมานอยู่บนดิน ให้เธอได้พักพิงอิง และนอนหลับฝัน เก็บ ดาวเก็บเดือนมาร้อยมาลัย เก็บหยาดน้ำค้างกลางใจมาล้อมใจเราไว้รวมกัน ก่อนฟ้าจะสาง ก่อนดาวจะลับลงไป ก็ได้แค่นี้อีกแล้วค่ะเพื่อน พวงครามเป็นไม้เลื้อยที่มีดอกเป็นพวงนะคะ สีม่วงครามสวยนะคะ เขาเลยเรียกว่าพวงครามนะคะ นิยมปลูกเป็น ไม้ประดับแล้วก็เป็นไม้มงคลด้วยนะคะ สวยงาม เราก็ได้ทำการขยายพันธุ์ด้วยวิธีการปลูกด้วยดอกของเขานะคะ ซึ่งมีเมล็ดอยู่ข้างในนะคะ มือดำนิดนึงนะคะ แม่น้อยทำงานเนาะ เนี่ยค่ะ เขาจะเป็นเมล็ดอยู่ข้างในค่ะเพื่อนๆจะแกะออกหรือไม่แกะออกก็ได้นะคะ ส่วนมากพอเขาร่วงหล่นลงมาแล้วเขาก็จะงอกขึ้นอีกนะคะ ก็ก็จะงอกเป็นต้นนะคะ หายไปแล้วจ้ะ <laughs> กลิ้งหายไปแล้ว จริงๆเราแกะออกแบบนี้แล้วปลูกก็ดีนะคะ เป็นเม็ดอย่างนี้ค่ะ ถ้าบ้านไหนใครมีก็ขอเข้ามาปลูกได้นะคะเพื่อนๆ ถ้าใครอยากจะปลูกนะคะ เป็นไม้เถาเลื้อย ถ้าเรานำมาจัดเป็นซุ้มจะสวยงามมากนะคะ ปลูกหน้าบ้านสวยค่ะ แล้วก็ เอ่อ เป็นดูดูสวยดูดูดีมีราคานะคะ บ้านดูดีมีราคานะคะ ปลูกพวงคราม พวงคราม เห็นไหม ปลูกง่ายๆค่ะ หรือถ้าใครอยากจะปลูกอยากจะได้เมล็ดก็ บอกแม่น้อยมานะ เดี๋ยวส่งไปให้จ้า ปลูกเป็นเพื่อนกันนะคะ ไปแล้ว ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชมและเป็นกำลังใจให้ พี่น้อยแม่น้อยน้องน้อย <laughs> พบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ